สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมนาพามาดูพลูอีกชนิดหนึ่งนะมนารับมาในนามพลูป่านะคะ แต่เอาจริงๆนะ พยายามหาชื่อเฉพาะของเขาก็ยังหาไม่ได้อีกแล้วนะคะสำหรับพลูชนิดนี้ คือตอนนั้นที่รับมานะก็คือได้มาเนี่ยเป็นเป็นเส้นเป็นสายยกมาทั้งสายแบบนี้เลย ซึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยค่ะเขาจะมีเป็นใบเงินใบเขาจะเป็นสีเงินนะสำหรับด้านเนี้ยที่มาด้วยกันเนี่ย อันนี้เขาก็จะเรียกพลูเงินป่าหรือว่าพลูฟ้านะคะ แต่บังเอิญว่าในกระถางนี้เนี่ยเขามีอีกชนิดหนึ่งที่โตมาด้วยกันนะคะ ซึ่งลักษณะใบเขาอะค่ะเพื่อนๆดูความชัดเจนของใบนะ เขามีความเป็นใบสีเงิน แต่ในความสีเงินเขาอะเขามีความเป็นด่างเขียวกระจายอยู่ที่ตัวใบ เนี่ยเห็นไหมคะ ลักษณะแบบนี้เลย นี่ แล้วก็มีความแบบว่าเป็นใบเงินพื้นใบสีเงิน เส้นกลางใบเป็นสีเขียว สวย สวยมากเลยค่ะ แต่ใบเขาจะเป็นใบบางๆนะ ลักษณะใบเขาจะบาง แล้วก็ตรงส่วนของตรงด้านล่างอะค่ะ เนี่ยเขาจะเหมือนเป็นโขดเพื่อนๆเห็นไหม เหมือนมีความเป็นเง่าอะไรสักอย่างอะ มันไม่ใช่เป็นเหมือน มันไม่ใช่เหมือนพลูแบบเนี้ย แบบนี้เขาก็คือจะเป็น เป็นเส้นเหมือนพลู ก็คือเขาก็จะทอดเลื้อย อันเนี้ยค่ะ อันเนี้ยน่าจะเป็นพลูเงินหรือว่าพลูฟ้าที่มนาหาจาก อ่า หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตอะนะคะ อันเนี้ยก็คือจะที่เขาเรียกกันก็จะมีชื่อว่าพลูเงินป่าหรือว่าพลูฟ้า เนี่ยเห็นไหม ในกระถางนี้มันจะมีอยู่สองชนิดพลูอยู่ในกระถางเดียวกันนะ แต่ชนิดเนี้ยน้องโตมาแล้วน้องมีความเป็นใบด่างแบบนี้ค่ะ เป็นพลูที่ไม่ทราบชื่ออีกแล้ว กำลังตามหาชื่ออยู่ แต่ก็รับมาในนามพลูป่าหายาก เพื่อนๆเห็นความเงาของใบไหมเวลาเขาต้องแสงกับพระอาทิตย์เขามีความเงาสีเทา สีเงิน สวยมากๆเลยค่ะสำหรับเนี่ยสำหรับต้นนี้นะ มีทั้งหมด หนึ่งใบ สองใบ แล้วก็สามใบ เดี๋ยวจะพยายามเลี้ยงให้เติบโตใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวจะแยกออกมา คือยังไม่แยกกล้าแยกตอนนี้กลัวเดี๋ยวน้องจะสุกขิดไปก่อนนะ ก็เดี๋ยวรอให้น้องโต แล้วก็แข็งแรงกว่านี้ เดี๋ยวมนาจะแยกกระถางออกมา แล้วก็จะดูด้วยว่าตรงส่วนโคน ตรงส่วนรากเขาอะ เขามีความเป็นแบบไหนยังไงนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนเขาเป็น เป็นหัวหัวนะ เป็นหัวหัว เป็นเง่าเง่าอะ เดี๋ยวลองหาข้อมูลเพิ่มเติม แต่ว่าพยายามหาแล้วก็ยังหาไม่ได้นะคะสำหรับต้นนี้กระถางนี้แต่ดีใจมากเลยก็คือปลูกพลูพลูเงินป่าแต่ได้มีต้นนี้มาด้วย ก็สำหรับเพื่อนๆที่มีข้อมูลนะคะ รบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปบอกมะนาวหน่อยนะ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วย แล้วก็มะนาวก็จะได้ไปขยายข้อมูลเพิ่มด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนที่น้องเติบโตแล้วก็แข็งแรงกว่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ตามรับชมคลิปของมานานะ ยังไงแล้วนะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ เพราะว่าอยากมาโชว์ต้นนี้แหละ คืออยากมาโชว์ไม่เท่าไหร่อยากทราบชื่อด้วยนะคะสำหรับพลูชนิดนี้ใครมีข้อมูลรบกวนหน่อยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า